กลับมาที่บ้านเราที่เราคุยกันว่าตัวเลขการว่างงานบ้านเราตอนนี้สูงที่สุดในรอบ 2 ปีแล้วนะคะกว่า 2% ทีเดียวนะคะจนหลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เป็นสถานการณ์น่าเป็นห่วงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ค่อยจะพูดถึงเรื่องของความน่าเป็นห่วงของตลาดแรงงานจากตัวเลขนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมกันกับดร.ธนิต โสรัตน์ค่ะรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยนะคะสวัสดีดร.ธนิตค่ะ
สวัสดีค่ะดร.ธนิต
สวัสดีครับคุณเฟิร์นและก็คุณเมย์นะครับ
ค่ะ
ค่ะการที่ล่าสุดนะคะกกร.ได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องของการว่างงานในระบบประกันสังคมในช่วงไตรมาส 2อะค่ะอยู่ที่ 2.1% ตัวเลขนี้สูงสุดในรอบ 2 ปีในฝั่งของนายจ้างเองมีความเห็นหรือว่ามันมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอัตราค่อนข้างปกติของแรงงานประกันสังคมนะ ก็จะอยู่ประมาณร้อยละ 2.2% ก่อนอื่นนี้นะครับก็ต้องแยกก่อน ตัวเลขการว่างงานของเราเนี่ยเราแบ่งจะมี2ตัวเลข คือตัวเลขนึงคือการว่างงานที่ สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาสำรวจ นะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
0.79% นะครับ 0.79% มีคนว่างงาน 324,000 คนประมาณนั้นนะกลมๆนะอันนี้ยังไม่รวมคนที่ว่างงานแฝงอีกนะครับอีก 200,000 เกือบ 300,000 คน นะหมายความว่าคนที่ทำงานชั่วโมงน้อยๆอ่ะ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้มันมีอีกตัวเลขหนึ่งก็คือแรงงานในประกันสังคมคราวนี้แรงงานในประกันสังคมเนี่ยตัวเลขล่าสุดก็ประมาณ 12,090,000 กว่าคน นะ 12.095 ล้านคนนะครับก็เพิ่มขึ้นแต่ก็มีอัตราที่ลดลงนิดหน่อยนะครับก็ไม่ผิดปกติ
ค่ะ
ก็ไม่ผิดปกติในแง่ตัวเลขนี้นะครับแต่นี้เราก็กลับมาที่คุณ
ค่ะ
เมย์กับคุณเฟิร์นถาม เมื่อกี้นี้เนี่ยคราวนี้อัตราณเดือน กันยายนเนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดเนี่ยแรงงานประกันสังคมเนี่ยนะครับก็ว่างงานประมาณร้อยละ 2.3 อันนี้เขารวมทั้งคนที่มาขอ อะไรมาขอเงิน นะทดแทนนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ 240,000 กว่าคนและก็ที่ถูกเลิกจ้างอีก 41,000 คนนะรวมกันก็ 280,000 กว่าคน นะครับก็เป็นอัตราที่ร้อยละ 2.33 ทีนี้ตัวเลขที่สูงขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่เดือนกรกฎาคม ตอนนั้นนะขึ้นไปถึง 2.8
อือฮึ
นะอันนั้นผิดปกติแต่ว่าก็เริ่มลดลงมาจากเดือนสิงหา นะครับก็ลดลงมาเดือนที่มากที่สุดแต่เดือนกรกฎาคม
ค่ะ
นะครับ 2.8 คนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกรกฎา มาสิงหามากันยาก็ลดลงนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็เหลือ 2.33 คนก็ไม่ได้ ผมตามเรื่องนี้มาตลอดหลายปีนะครับก็ไม่ผิดปกติ
ค่ะค่ะแต่ว่าตัวเลขที่ออกมาเห็นบอกว่าสูงที่สุดในรอบ2 ปีเลยนะคะอันนี้ถือว่าไม่ได้รู้สึกว่าน่ากังวลใจใช่ไหมคะ
เราต้องดูอย่างนี้ ในภาพใหญ่เนี่ยจำนวนคนของประกันสังคมเนี่ย จำนวนคนก่อนเขาเพิ่มขึ้นตลอด
อืม
นะอาจจะมาลดลงในช่วงเนี่ย สัก 2-3 เดือนเนี่ยลดลงนิดหน่อยก็เป็นหลักหมื่นนิดๆนะครับฉะนั้นถ้าเราตัวเลขนี้มันจะสะท้อนตัวเลขการว่างงานได้ถ้าว่างงานกันเยอะๆตัวเลขประกันสังคมมันจะลดลงแล้วมันจะต่ำกว่าปีไหนอ่ะปีตอนเมื่อ 2-3 ปีก่อนนึกออกไหมฮะแต่ตัวเลขเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยตัวเลขขึ้นอย่างเป็นนัยยะ นะครับคราวนี้มันบอกอะไรมันก็บอกว่า คือที่บ้านเราเนี่ยมันมีแรงงานในระบบและนอกระบบแรงงานในระบบก็คือประกันสังคม12ล้านคนแต่ว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยก็มีอีกเยอะนะครับที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมเพราะว่ากำลังแรงงานเราเนี่ยคนที่มีงานทำประมาณ40ล้านคนเนี่ยนะมันอยู่ในประกันสังคมแค่12ล้านคน
ค่ะ
คราวนี้เวลาเรามาดูตัวเลขของประกันสังคมเนี่ยก็ยังไม่เห็นความ โดยส่วนตัวผมนะยังไม่เห็นความผิดปกติแต่ว่าต้องยอมรับเดือนกรกฎาคมเนี่ยอันนั้นเขาขึ้นมาพีค ก็กรกฎาคมก็คือไตรมาส 2แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีตัวเลขอัปเดตแล้วไง
ค่ะ
ตัวเลขอัปเดตมันถึงกันยายนละแต่นี่เขายังไปยึดตัวเลขตอนเดือนมิถุนายน
อ๋อตอนนี้เริ่มดี
เนี่ย
เริ่ม
ขึ้น
ไหมฮะ
ดีขึ้น
นะคะ
ตัวเลข มันพีคอยู่ชื่อกรกฎาคมเนี่ยก็พีคผิดปกติอยู่เดือนเดียวอะฮะ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ที่ผมก็ยังหาเหตุไม่เจอนะเพราะตอนนั้นมีเลิกจ้างอยู่ 60,000 คน ที่มาขอเงินชดเชย
ค่ะ
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขคนที่มาขอเงินชดเชยก็อยู่ประมาณเลิกจ้างนะฮะ ประมาณ 40,000 กว่าคน 40,000 กว่าคนแล้วก็คนที่ว่างงานคือว่างงานแล้วก็ไปขอเงินประกันสังคมเนี่ยก็อีก 240,000 250,000 เนี่ยคือตัวเลขเนี่ยมันก็ยืนมาอย่างเงี้ยปกติมาอย่างเงี้ยมาตลอด
โอเค
เป็น normal
ค่ะค่ะ
เป็น normal หลังจากนั้นเขาก็ได้งานก็กลับเข้าไปทำงานใหม่เพราะบางคนเขาก็ทิกกี้อ่ะ
ค่ะ
<laughs> เขาทำงานเนี่ยออกว่าถ้าทำงานแล้วก็ออกมาพอทำมาได้เงินประกันสังคมไม่ต้องทำงานแล้วก็ กลับไปทำงานใหม่
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เองนี่ค่ะ
คือไม่ได้บอกเขาผิดนะไม่ได้บอกว่ากกร.ตัวเลขผิดนะแต่เขาใช้ตัวเลขเดือนมิถุนายน
ค่ะ อืม
ไอ้ผมเรียกใช้เดือนกันยายน
อือฮึ
อืม ค่ะตอนนี้สถานการณ์ของตลาดแรงงานเองมีอะไรที่น่าห่วงน่ากังวลไหมคะในมุมของดร.ธนิตเองอะค่ะ
น่ากังวลคืออนาคต เอาว่าปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย อัตราตัวเลขการว่างงานของเราเนี่ยมันไม่สะท้อน ปรากฏการณ์จริงเพราะว่า เราตอนนี้เราก็ยึดหลักแต่ไอ้ตัวเลขประกันสังคมแต่ว่าเรายังมีแรงงานอีกเยอะแยะที่อยู่นอกระบบเนี่ยนั้นการสำรวจเนี่ยมันควรจะแยก แรงงานในเครื่องแรงงานนอกภาคเกษตรกับในเกษตร ออกจากกันเพราะว่าภาคเกษตรคือบ้านเราเนี่ยการอัตราการว่างงานเนี่ยเราวัดจากอะไรนะฮะ1สัปดาห์ทำงานแค่1ชั่วโมงนะ1 สัปดาห์ทำงานแค่1ชั่วโมงไม่ต้องได้ตังค์ก็ได้ไม่ได้ตังค์ก็ได้
ใช่ ค่ะ
นะถือเป็นคนมีงานทำคือกวาดบ้านถูเรือนก็ได้ตังค์แล้วก็ถือว่ามีงานทำคือถ้าเรายังใช้แบบนี้เนี่ย มันไม่สะท้อนอัตราการว่างงานของเราใช่ไหม นะและอัตราการว่างงานเรามันก็ต่ำนะขณะที่ส่งออกของเราก็เป็นภาคส่วนเดียวที่ยังโตนะ GDP เราโตต่ำมาตลอดทราบดีกันดีนะกำลังการผลิตก็ต่ำกำลังการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่สัก 60% เท่านั้นเองนะเงินเฟ้อก็ติดลบแต่ว่า แรงงานประกันสังคมไอ้แรงงานของเราการว่างงานน้อยอ่ะ เกือบจะต่ำสุดในโลกคืออันนี้ภาพรวมนะไม่ได้เอาของเฉพาะประกันสังคม คราวนี้ ปัญหาของแรงงานเราเนี่ยก็คือว่าการว่างงานเนี่ยมันกระจุกตัวเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ปริญญาตรีที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะ คนจบปริญญาตรีเนี่ยคนจบปริญญาก็แล้วกันนะครับอุดมศึกษาเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ว่างงานสูงสุดคือในจำนวนคนที่ว่างงานทั้งหมดเนี่ย เกือบ 47% ฮะ
อืม
นะอันเนี้ยนะคราวนี้เขาก็มาดูว่าไอ้ skill ของเขาเนี่ยมันไม่ mismatch
อือฮึ
แต่ผมก็ในฐานะเป็นประธานสภาที่ปรึกษาแรงงานแห่งชาติเนี่ยก็ออกไป พบผู้ประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยในต่างจังหวัดไป EEC อะไรไปคบเยอะฮะไปคุยกับสถานประกอบการเนี่ยโดยเฉพาะพวกลงทุนต่างชาติเนี่ย นะเขาก็บอกว่า skill mismatch ทักษะไม่ตรงทำงานไม่ได้นะภาษาไม่กระดิกหูเลย
อืม
นะมันก็มีปัญหากับนายจ้างอ่านคู่มือการทำงานก็ไม่ได้ นะแล้วก็แรงงานรุ่นใหม่เราเนี่ยมันเป็น Gen Z Gen Z อะนะ Gen Z ก็พบว่า attitude เขาก็ ไม่ก็ชอบอิสระ นะ สบายๆอ่ะแล้วก็ครึ่งหนึ่งของเด็กที่จบมาแต่ละปี 400,000 กว่าคนเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ทำงาน
อืม
นะอันนี้ก็เป็นปัญหาว่า
ไม่ทำงานประจำหรือเปล่าคะดร.ธนิตแต่ว่าไปทำงานฟรีแลนซ์เป็น
ไม่ทำงานประจำ
ใช่เขาก็จะไปไฟฟ้านะทำงานออนไลน์ได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์มั่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์นะอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับตัวเนี้ยน่ากังวลเพราะว่าพอถึงจุดนึงมันไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมคนไม่มีประสบการณ์แล้วก็คุณจะไปค้าขายออนไลน์แข่งกับไอ้แพลตฟอร์มใหญ่ๆมันเป็นไปไม่ได้ที่สุดพวกเนี้ยอยู่สัก 2-3 ปีกลับก็ตัดแรงงานเนี่ยไปไม่ถูกแล้ว
อืม
เพราะเด็กจบใหม่ 3-4 ปีเนี่ย skill มัน fresh กว่าเราจะไปรับทำไมใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอีกอันหนึ่งก็คือที่นายจ้างก็
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็ AI อ่ะก็เทคโนโลยีนะครับจริงๆเราคิดไว้ว่ามันมีแต่ AI แต่ว่ามันมีไอ้ซอฟต์แวร์ ERP อะไรต่างๆที่มาช่วย การทำงานแล้วมันก็ลดคน
ค่ะ
นะ แล้ว เขาก็เปลี่ยนรูปแบบการงานก็ไปจ้างพาร์ทไทม์สูงขึ้น นะตัวเลขของ JobDB เนี่ย นะก็เพิ่มขึ้นจาก 19% เป็น 28% นะครับแล้วก็ subcontract เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน่าวิตกนะ เพิ่มขึ้นอย่างน่าวิตกเราไปผมไม่ได้ไปคุยกับโรงงานที่ เขาได้ลงทุน BOI นะเอาอย่างนี้โรงงานประกอบรถยนต์ใหญ่ๆเลยนี่แหละ นะ 3-4 ค่ายเนี่ย ครึ่งหนึ่งของแรงงานเขาเนี่ยเป็น subcontract คือไม่ได้จ้างตรง
ค่ะ
จ้างผ่านตัวแทนบริษัทแรงงานอีกที่หนึ่ง นึกออกไหมฮะ อันนี้น่ากังวลนะที่แรกแล้วก็ไปคุยกับ ไอ้พวกนิคมอุตสาหกรรมเลยผู้บริหารจะไปเอ่ยชื่อเขาเลยที่ใหญ่ๆคือทาง EEC เนี่ยนะครับ 2-3 แห่งเนี่ย ก็สอดคล้องกันว่าการจ้างงานเนี่ยจะเป็น subcontract
อืม
นะครับโรงงานหนึ่งเนี่ยที่ผมไปดูที่ประกอบรถยนต์เนี่ยคนงานเขาประมาณ 5,000 คนเนี่ย
ค่ะ
3,000 คนคือ subcontract
อ๋อค่ะ
และเฟส 2ของเขาจะเปิดปีหน้า ก็จะใช้ subcontract
ซึ่งไม่ดียังไงคะในเชิงของการดำเนินงานขององค์กรที่เขาบอกว่าไม่ได้มีการจ้างตรงแต่ว่าเป็นการจ้าง
นะครับอันนี้
subcontract เนี่ยค่ะดร.ธนิต
คือมันชีวิตมันไม่เหมือนกันไงถ้าคุณเป็นคุณเฟิร์น นะ
ค่ะ
ครับคุณเฟิร์นคุณเมย์เนี่ยทำงานถ้าเราทำงานประจำเรารับจ้างตรงกับนายจ้างไง ได้ไหมฮะ
มีสวัสดิการคอยดูแล
คุณก็ มันความมันอันนี้มั่นคงต่าง
มั่นคง
มั่นคง
กัน มั่นคงต่างกันแต่ถ้าคุณทำงานกับอย่างเงี้ยรปภเนี่ยนะแต่ในหมู่บ้านนี่เห็นชัดแล้วคุณอยู่คอนโดเนี่ยเขาไม่ได้เขาก็จ้าง
ค่ะ
subcontract มาทั้งหมดใช่ไหมคราวนี้เวลามันไม่มั่นคงไง
อืมในเชิงของลูกจ้างเนาะ
ใช่ไหม คุณ นายจ้างเขาอยากจะลดคนเขาก็ลดเลยนะ
อืม
ทันที
เพราะเขาไม่ต้องรับผิดชอบไง
อืม
อืมๆ
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นความแล้วคุณก็มันมองไม่ค่อยเห็นอนาคตรูปแบบนี้มันก็เกิดที่เกาหลีเกิดในญี่ปุ่นมาก่อนเรานะ
เข้าใจ อืม
ครับก็เลยการแบ่งคนก็แบ่งเป็นสองชั้นด้วยในโรงงานมันก็เลยมีคนสองกลุ่ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปไกลๆกลุ่มหนึ่งคือลูกจ้างประจำอีกอันหนึ่งคือ subcontract
โอเคแล้วจริงๆฝั่ง
ใช่ไหม
demand ของตัวนายจ้างเขาต้องการลูกจ้างแบบไหนเพราะว่าหรือนายจ้างเองเนี่ยแหละที่ตั้งใจจ้าง subcontract เพื่อไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องดูแลในมุมของลูกจ้างแต่ว่าคุยกับ subcontract แล้วจบคนออกก็หาคนมาให้ได้ทันทีไม่ต้องนับหนึ่งในการ training ใหม่
มันยืดหยุ่น มันยืดหยุ่น
อืม
มัน flexibility มันยืดหยุ่น
ค่ะ
อืม
สองก็คือว่าผมเป็นนายจ้างผมรู้ดีคุณรับคนมาหนึ่งคนคุณต้องรับผิดชอบชีวิตเขาตราบที่เขายังอยากทำงานกับคุณไปจนถึงเขาเกษียณใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยไอ้คนประสิทธิภาพของคนเนี่ยมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะทางทฤษฎีเขาบอกว่า40 40เนี่ยแต่ถ้าอยู่โรงงานบางโรงเนี่ยต่ำกว่า40นะที่อุตสาหกรรมที่มันใช้แรงงานหนักๆเนี่ย
ค่ะ
40เนี่ยผลิตภาพแรงงานมันจะลดลงพอ45เนี่ยนิยามกลายเป็นเขาเรียกว่าแรงงานสูงวัยเลยนะคนสูงวัยเนี่ยเขานิยามกันที่60นะแต่แรงงานสูงวัยเนี่ย องค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO เนี่ยเขานิยามไว้ที่45ปี
อืม
คราวนี้ถ้าคุณเป็นนายจ้างเนี่ยใช่ไหม คนไม่ใช่ของเราอ่ะเราก็บอกเรา limit ขีดเส้นเลยฉันว่าไม่ให้เกิน45พอ45คุณต้องเปลี่ยนคนไม่ฉันใหม่
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมคราวนี้คน 45ไปเปลี่ยนงานที่ไหนอ่ะ
ค่ะ อะฮะ
อืมอืม
ลูกก็ยังไม่โตจริงไหมฮะ
อืม อืม
อันนี้มันเป็นเชิงโครงสร้างแล้วก็การมันมีความถี่ที่ชัดเจน
ค่ะค่ะ
นะครับผมเมื่อวาน2 วันก่อนไปคุยกับปลัดกระทรวง ก็ทำเรื่องให้ท่านรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยบอกดูเรื่องนี้ด้วยนะว่าเราควรจะคุ้มครอง
แรงงาน
กันยังไง ที่ถามว่านายจ้างต้องการคนแบบไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาเราก็ต้องการคนที่ smart นะถ้าเด็กจบใหม่เนี่ย เราอยากได้เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยมันทำงานได้บ้างอ่ะไม่ใช่ มาแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อือฮึ
นะ skill ที่เขาเรียนมาก็ไม่ตรงแค่นี้เด็กของเราเนี่ย เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็คุยนะ AI อะไรต่างๆแต่ว่าคุณลองไปถามอาจารย์ที่สอนเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืมค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีอาจารย์บางคนอายุก็50แล้วใช่ไหม แต่ก็มาสอนเรื่อง เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ทันกันไงฮะ
อืมอืม
ฉะนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องนะเพราะว่ามีอ่านหนังสือเอาหนังสือมาสอนเด็กอ่ะท่านเด็กจบไปก็รู้ในหนังสือ
ค่ะแล้วควรเป็นยังไงคะ
ทำงานไม่เป็น
อาจารย์ควรสอนแบบไหนเด็กควรเรียนรู้แบบไหนให้ได้ทักษะตรงกับความต้องการ
คือหนึ่งเนี่ยถ้าจะแก้นะในความเห็นผมว่าต้องแก้ที่ตัวอาจารย์ก่อน
ค่ะ อืม
ใช่ไหม คุณก็ไป refresh หลักสูตรเนี่ยกระทรวงแรงงานหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้มี refresh หลักสูตรพวกนี้แบบปิดภาคเรียนเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเอาอาจารย์ ไปให้มีการดูงานสถานที่จริงแล้วก็ refresh มีโครงการ refresh นะ ถ้าไอ้พวกโรงเรียน เล็กๆเนี่ยมหาวิทยาลัยเล็กๆเนี่ยรัฐบาลก็ support แต่ว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยของเอกชนขนาดใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเข้าไปไกลแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้อันหนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่า เรานายจ้างก็เลยจ้างแต่เด็กมีประสบการณ์ไงฮะ
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางแก้อันก็คือว่าไอ้โครงการที่เขาบอกว่าโรงงานในโรงเรียนเนี่ยสถานศึกษา
ค่ะ
อืม
อืมอืม
ให้เด็กมีการกับสถานประกอบการเนี่ยหมายว่าเด็กที่เรียนไอ้สายวิชาชีพเนี่ยนะ
ค่ะ
จะต้องไปฝึกงานอย่างน้อยเท่าไหร่ตามเวลาที่กำหนดว่าอย่างน้อยก็ครึ่งปี semester หนึ่งใช่ไหมแต่ปัญหาอุปสรรคก็คือว่าพอไปฝึกงานแล้วคุณให้โรงงานเขาจ่ายเงินหรือให้นายจ้างเขาจ่ายเงินเต็ม
อืม
<laughs> มันก็ไม่มีใครอยากจะรับเนื้อไหมฮะเอามาฝึกแล้วเราเสียเวลาเสียตังค์ต้องจ่ายตังค์ให้เขาอีกใช่ไหมผมก็เคยเสนอว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้คุณมาเรียนหนังสือคุณยังจ่ายตังค่ารถเลยทำไมตอนมาฝึกงานคุณต้องให้นายจ้างเขาจ่ายตังค์ด้วยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันจะได้ทำให้เด็กเนี่ยนะสถานประกอบการเนี่ยเขาเข้าโครงการมากๆเด็กก็จะได้มีประสบการณ์ผมก็ 3-4 ข้อพวกนี้เนี่ยต้องแก้เชิงโครงสร้างไม่งั้นอนาคตเรามีปัญหา
ค่ะ สุดท้ายละกันค่ะดร.ธนิตแล้วนายจ้างทำอะไรบ้างกับเรื่องนี้คะเพราะว่าเราก็มีส่วนเนาะในการที่จะต้องดูแลรับผิดชอบแรงงานแล้วก็พัฒนาทักษะเขาในการทำงานไปพร้อมๆกันที่เขาทำงานกับเราด้วยเนี่ยค่ะ
นายจ้างขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็ on job training
อืม
หมายความว่าก่อนคุณโรงงาน ทำงานจริงรับมาก็มาฝึกงานเลย นะอันนี้เป็นนายจ้างขนาดใหญ่เขาจะมีโครงการ2 เดือน3 เดือนที่ยังไม่ทำงานนะ
ค่ะ
ครับผมตอนหนุ่มๆเคยอยู่โรงงานญี่ปุ่นเนี่ย3 เดือนแรกเขาไม่ทำงานเลยนะ
อือฮึ
เขาเข้าคุณไปเรียนหนังสือในโรงงานเลยเป็นรุ่นๆเลย ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เขาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะกับแต่ว่าไอ้ขนาดกลางเนี่ยหรือว่า ของบริษัทไทยๆเนี่ยโดยเฉพาะ SME เนี่ยมันไม่มีแบบนั้นให้นายจ้างเข้ามาก็ โดนลงไปในงานเลยก็อยู่ที่ไอ้ อะไรนะฮะไอ้เพื่อนอ่ะรุ่นพี่อ่ะไอ้ซีเนียจะสอนงานยังไง
อืม
ที่บริษัทผมก็เลยมีโครงการพี่สอนน้อง
อ่าค่ะ
ให้เป็นระบบเลยเข้ามาจะต้องมีพี่คนนี้ดูแลเลยนะเหมือนกันเราเป็นนักศึกษา
ค่ะมีโค้ช
ใช่ไหมมีพี่โค้ช พี่โค้ชอะไรพวกนี้ผมก็มีระบบนี้พี่โค้ชจะดูแลไปอย่างน้อยปีหนึ่ง
อือหืออือหือ
ใช่ไหมผมแนะนำเนี่ยอันนี้ได้ผลมาก
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
นะ ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะดร.
ขอบคุณค่ะ
ธนิตค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ดร
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ดร.ธนิต โสรัตน์นะคะรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยนะคะก็จริงๆดร.ธนิตบอกว่าจริงๆต้องแยกเนาะสำนักงานสถิติตัวเลข1ที่บอกไม่ถึง
อืม
1% นะคะประกันสังคมตัวเลข1ที่บอก
ค่ะ
2% แต่เป็นตัวเลขไตรมาส2สิ้นเดือนมิถุนายนแต่จริงๆตัวเลขเดือนกันยายนค่อยๆดีขึ้นแล้วแปลว่าสถานการณ์ปัจจุบันนายจ้างบอกว่าไม่ได้เป็นห่วงขนาดนั้นนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าก็คือเรื่องของอนาคตมากกว่านะคะเพราะว่ามีหลายประเด็นทีเดียวหนึ่งก็คือตัวเลขการคำนวณคนว่างงานจริงที่บอกว่าจะว่างงานก็ต่อเมื่อไม่ได้ทำงานแม้แต่ชั่วโมงเดียวนะคะแปลว่าใครทำงาน1ชั่วโมงขึ้นไปต่อสัปดาห์มีงานทำแล้ว
ค่ะ อืม ก็คือมีงานทำแล้วเออ
เนี่ยตัวเลขนี้มันถือว่า mismatch คือมันไม่ได้เป็นตัวเลขสะท้อนปัญหาจริงนะคะเก็บแค่ประกันสังคม12ล้านคนแต่ว่าแรงงานในระบบทั้งหมดเนี่ย40ล้านคนนะอีกประมาณสัก30กว่าล้านล่ะไม่มีตัวเลขนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องมอนิเตอร์ด้วยเพิ่มเติมก็คือ1คือการเก็บตัวเลขนะคะอย่าลืมว่า garbage in garbage out นะคือถ้าตัวเลขมันดีมันจะออกมาดีแต่ถ้าตัวเลขมันไม่ตรงมันก็จะออกมาเป็นตัวเลขแบบที่เราเห็นนะคะอันนี้คืออย่างแรกเนาะอย่างที่2ก็คือเรื่องของคนจบปริญญากลายเป็นคนว่างงานมากที่สุดนะคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
47% แปลว่าอะไรปริญญาที่จบมาไม่ได้สะท้อนศักยภาพที่จะเข้าไปในตลาดแรงงาน
ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องปรับในไหนอะจ๊ะทางด้านของนายจ้างบอกว่าอยากจะให้ปรับตั้งแต่อาจารย์เลยนะว่าอาจารย์เนี่ยสอนยังไงนะคะการศึกษาเนี่ยนะคะจะต้องมีการ refresh หลักสูตรไหมแล้วก็เรื่องของทักษะก็ต้องมีการ ฝึกทักษะกับสถานประกอบการอย่างน้อยนะคะครึ่งปีเป็นโรงงานในโรงเรียนนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญต่อมาส่วนที่3นายจ้างทำอะไรได้บ้างนะคะนายจ้างบอกว่าก็มีเรื่องของพี่สอนน้องเนาะที่อย่างคุณธนิตก็เคยทำนะคะแล้วก็แน่นอนว่าไม่อย่างนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือบรรดาลูกจ้างก็จะไม่ได้รับการดูแล
ค่ะ
แล้วก็อาจจะกลายเป็น
อืม
subcontract กลายเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีสวัสดิการไม่มีความมั่นคงในอาชีพด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ซึ่งพอได้มาคุยกับดร.ธนิตเองก็ทำให้ทราบนะคะว่าในจำนวนของอายุนะพี่เฟิร์น <laughs> พอเลข4ปุ๊บในมุมของทางดร.ธนิตนะคะที่ท่านก็เป็น รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยก็มองว่าพอเป็นตัวเลข4ปุ๊บเนี่ยผลิตภาพในการทำงานลดลงเพราะฉะนั้นพอ45ปีนะไปอีก5ปีต่อมาเนี่ยเหมือนเป็นการแบบโปรเอาท์นะคะรอบไซเคิลก็จะมีการเปลี่ยนรับคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช้คำว่า45ปีคือแรงงานสูงวัย
สูงวัยอ๋อ
เลข4เนี่ยสะดุ้งเลยนะคะว่าเอ้ยสูงวัยแล้วเหรอนะ
เลข ค่ะ อ๋อ
เร็วจังนะคะเพราะฉะนั้น1ก็คืออายุส่วนหนึ่งแต่ว่าประสบการณ์นะคะทักษะที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
lifelong learning นะคะหรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำเป็นมากแม้ว่าคุณจะเพิ่งเรียนปริญญาตรีแต่ว่าก็ต้องมีประสบการณ์เก็บไว้นะคะพอยื่นสมัครงานเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นห่วงนะถ้าฟังดีๆคุณธนิตบอกว่าการที่เด็กจบใหม่
อืม
400,000 คนต่อปีออกมาแล้วไปทำงานอิสระไปค้าขายออนไลน์สุดท้ายมันทำได้ไม่กี่ปีความมั่นคงไม่มีแล้วคุณจะทำไป 2-3 ปีกลับมาสมัครงานใหม่ทั้งที่คุณไม่ fresh แล้ว
ค่ะ
นะคะเราก็คุณอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานองค์กรใดๆมาเลยเนี่ยการที่นายจ้างจะยอมรับคุณมันจะยากขึ้นนะคะอยากให้เด็กจบใหม่มีประสบการณ์ติดตัวมาสมัครทำงานในองค์กรเพื่อความมั่นคงดีกว่าในมุมของนายจ้างนะคะอันนี้ก็ฟังหลายๆมุมแล้วกันนะคะจะได้เห็นหลายมิตินั่นเองค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ